โยสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Foxa Game Identity Identity v F P ที่เก้านะครับ เป็นไงบ้าง อี พี ที่แปดเป็นไง Identity ร้องร้องกลัวช่องบินมากเลยนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เนี่ย ต้องให้ผมทำยังไงฮะถึงท่านผู้ชมจะได้ติดตามพยายามตัดต่อให้มันดีๆท่านผู้ชมเกลียดนายกใช่ไหม ฮัลโหลผมจะไม่พูดดีกว่าเนาะ มันเป็นอย่างนั้น ผมก็จะตายครับ เออก็จะไม่ตายก็จะ โดนปรับทัศนคติก็เป็นไปได้นะครับ วันนี้ท่านผู้ชมก็ เป็นไงบ้างครับกับโควิดระบาดอย่างนี้ ถ้าใครติดเชื้อโควิดก็สู้ๆขอให้หายไวๆ ถ้าใครไม่ได้ติดเชื้อก็รักษาตัวเองให้หายนะครับ ก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับผม รับของสักหน่อยจะดีไหมนะอะไรเนี่ยโหวต โหวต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 อาจารย์ <laughs> อันนี้ อ๋อ แค่นี้วะไม่ได้แค่นี้ โหวตโหวต นี่น้อง เราให้อะไรให้นี่ เปิดทุกคน ก่อนก่อนก่อนไม่ได้รับกล่อง ได้แล้วนะอ๋อผู้หญิงนี่อะไรอะพฤติกรรม อ๋อ โอ้นี่ โอ้เจ็ดแล้วนี่มาค่อย จะได้ว่ามีนะนั้นมันหายไปไหนอะ จำได้ว่ามันมีนะแต่มันหายไม่รู้ช่างมันถอยต่อ ขอแค่นี้ก่อนหนึ่งก่อนรอให้มันเยอะๆถึงยี่สิบหรือเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปเล่นอันไหนดี อ่าแล้วก็ไปที่ ไหนดีเนาะอ่าได้เรียกสืบสวน อ้าว เล่น Survivor ตัวเดียวเดียวได้เล่นคนเดียวนะ เอ้ย ลมนี่หว่า อย่าบอกนะว่า เอ้าไม่ใช่มันตุ๊กตาเอ้ยสัตว์เลี้ยง หรือว่า เด็กหรือน้องเออก็เป็นสัตว์เลี้ยงหรือคนอะไรนี่แหละ โห ก็นึกอยู่ฆาตกรนึกว่าฆาตกรไอ้นี่เป็นตุ๊กตาโอ้ โอเคมาละ เป็นคนที่ชอบเล่นตัวนี้มากเลยนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยว่าทำไมทุกคลิปเนี่ยมักจะเล่นตัวนี้ เพราะสนุกดีนะตัวนี้ แบบ ปั่นไฟเร็ว หรือว่าแบบซ่อนแอบกับฆาตกรบางทีก็ไม่เนียนบ้างกับเนียนมั่งนะ ฆาตกรก็จะแบบตาบอดมั่ง <laughs> ฆาตกรตาถั่ว ก็จะแบบแอบเนียนมั่งไม่เนียนหรอก แต่ตอนแรกก็แอบไม่เนียนนะที่เคยเล่นอยู่แต่ว่า ทำไมเขามองไม่เห็น ผู้ล่าไหนผู้ล่าตัวไหนก็ยังไม่รู้เลยแจ็คหรือเปล่าน่าจะไม่ อืม หรือว่าไม่ใช่แจ็คหรือเป็นจานอ่ะท่านผู้ชมก็จะงงว่าจานคืออะไรก็เป็นไอ้นั่น ก็คือโจเซฟนะเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ ขอย้อนไปเมื่อกี้ใหม่ได้ไหม ขอย้อนไปนะโอเคย้อน เออ เออตัวอะไรวะ เหมือนในนั่นมั้ง หุ่นยนต์เหรอ ไอ้ระเบิดอะไรนั่นแหละ โอ้ยปั่นสักทีหมอ ปั่นเบาๆ ไปดีกว่าเว้ย ไปก่อนเลย มันมาแล้วหมอเอาใครมาเนี่ย ไม่เห็น แสดงว่าผมรอดนะ แสดงว่ารอดนะ แสดงว่าเรารอด โห ข้าพเจ้านี่เนียนเหลือเกิน จงฟอทุก ยอดใจยอดสุดต่อ ไอหมอ อีหมอ เอ้ยแต่ด่าไม่ได้หรอกนะไม่อยากพูดคำ อีหมอทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะเออหมอเป็นคนที่เลวมากเลย โหเอาใครมาดีกับคุณอยู่ครับผม มา โอ้โหสนุกกันเลย
นี่ลองเปิดเข้าไปดูทำไมนั่นไง
ไอ้ที่แก่นั่น ไอ้ที่แก่นั่น
ใช้ของใส่ของที่เกี่ยว
โอ้โหเมื่อไหร่จะปั่นเสร็จ ชึบ ปั่นเครื่องต่อไปกันเลยนะครับ เอาปิติ เนี่ยมันอัปเดตมาใหม่ ปกติเป็นเข็มทิศ เอาดีดีดี หาต่อ อันนี้อยู่ใกล้มาก โอ้โดนแล้ว นักบินโดนแล้วเหรอ หัวใจมันเต้นตุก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  ตุก เบาๆเข้าไว้ อย่าพูดเด็ดขาด ไม่นั้นจะล้ม ไม่เอาไม่เอา เบาๆเบาๆเบาๆไปอยู่ที่เบาๆ เบาๆ อืม เบาๆเบาๆเบาๆ โอ้โล่งไปที อย่าทำเสียงดังเดี๋ยวมันมันจะมา อุ้ยวัด มันหาเจอได้ยังไง ปรับความสูง แกมัน ไปเลยไปแล้วเบิดอะไรของมันวะ โอ้ยเน็ต เน็ตปิงขึ้นโอ้โหปิงโอ้โหโอ้โห โอ้โหเน็ตเน็ตสุดยอดมาก โอ้โห ไปลากคนอื่นก่อนนะไม่อยากนั่งเก้าอี้ ไม่เอา โถ ปล่อยเพื่อ เอา อะไรของมัน ลุกเองก็ได้ เอาไม่เอาไม่อยากนั่งเก้าอี้ อ๋อโหตีไวเหลือเกิน เอาอีนี่เนี่ยจับจับขึ้นหรือลงเนี่ยไอ้หน้า ไอ้หน้าหมี หน้าเหมือนหมีมากเลย หมีตัวอะไรสักอย่าง อย่า ไม่ดีหรอกเพื่ออะไร ตอนจะตลอดไปไม่ต้องช่วยฉัน มองระเบิดเพื่อนมันก็ไม่โดนหรอก ไปแล้วเว้ย โอ้ย อ๋ออ๋ออ๋อ หมอเล็บชุบเร็วหมอ หมอไม่ต้องชุบนานนะ อีหมอ ทำไมเป็นคนเลวอย่างนี้ จะพยายามหนีมัน เฮ้ย เฮ้ยรู้แล้วเว้ย เออไปก่อนนะ ไม่เอาไม่อยากนั่งก็ยินนะเออดีเฮ้ยอย่า ทำเพื่ออะไร โอ้ยอีกหนึ่ง อะไรของมันนะ จะจับหรือจะปล่อย ไปแล้ว หนีได้ก็บุญแค่ไหนละหมอไม่ต้องช่วย ตั้งใจร่อนด้วย เป็นที่แอบที่เนียนมากเลย อะไรกันในฝั่งนู้น อืม หมอนะหมอ ไปแล้ว ตรงนั้นปั่นใกล้เสร็จแล้ว เราไปฝั่งนู้นได้ก่อนเนาะ โอ้ใคร เปิดประตูเร็วๆ มันวาร์ปแน่เลย วาร์ปหรือวางระเบิด มันวาร์ปหรือวางระเบิดวะเนี่ย กองทัพนักบินกองทัพกำลังจะตายกำลังจะนั่นโดน เรียบร้อย รอไปก่อนนะ ไปแล้ว ออกมาสว่างสวัยเลยโอ้โหทำไมนี่เยอะกว่าเอ้ยหมอหมอช่วยชีวิตคนเยอะกันไป แต่ไงเราก็เยอะอยู่ดี อ๋อไม่เยอะอยู่ดีหรอก แต่เยอะกว่า นักวิ่งกองทัพ เยอะกว่าฆาตกรจำมา โอเค มาแล้วไม่บอกเลยเกมนี้ได้ยินเสียงก็ เออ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  อืม ตึ๊บตึ๊บ เฮ้ยอืมอะไรแบบแบบ อะไรแบบแบบ เฮ้า เน็ตโอ้โหแรง เฮ้ย เมื่อกี้ทำไมไม่ยิง เฮ้ยไอ้บ้าเอ้า อืม ฮ่าโดน ออกข้ามทำไมเสียเวลา เดินไปกว่าเยอะ เก้าอี้ไปทางนี้หรือเปล่า เก้าอี้น่าจะอยู่ทางนี้อ๋อใกล้มาก เฮ้ย ร้องดังไหมเปล่า ไม่ไปร้อง เดี๋ยวตรงนั้นเสร็จแล้วพอแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าล่องหนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยว้าวเหรอวับด้วยจะวับด้วย เดี๋ยว คิดว่าเนียนเหรอ อืมเพื่ออะไร อือหือย้ายไปทางนี้ ย้ายหนีเหรอ รีบตายดูเนี่ย ไม่บ้าเลย เสร็จกันไวเหลือเกิน ไวเหลือเกินนะหนีได้ อืม รีบต่อเลย อืม นี่หนีไปแล้ว จุกเก่งเหรอ จุก เฮ้ยมันเก่ง นี่ นี่ โอ้ยังก็โดนอยู่ดีเหรอเนี่ย ว้าว โอ้ยกระทำอะไรฝั่งนั้นน่ะ ใครทำอะไรฝั่งนั้นโอ้โหหลุมแล้วเนี่ย เบื่อเจอขี้เกียจแบก บินไปเถอะนะ ชีวิตเธอไม่มีค่าเลย เดี๋ยวฝั่งโน้น ฝั่งโน้น มันเรอะ ซ่อนตู้แน่เลย อืม ไป เราต้องไปฝั่งโน้นแน่นอน อ่านอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ท่านผู้ชมคิดไงกับ การที่ผมเป็นฆาตกรเล่นอย่างเงี้ย ข้าพเจ้าก็อยากจะรู้ว่าพวกมันอยู่ไหนกันแค่นั้นเอง ข้าพเจ้าก็อยากจะฆ่ามันแต่ว่าทำไมมันไม่ให้ข้าพเจ้าฆ่า มันก็แค่เกม เจ้าหนีเป็นเพื่ออะไรอ่ะ เป็นชีวิตชีวิตเธอ เจ๊เอ๋ พวกเธอว่าไปทำ อีกาขึ้นหัวเธอแล้ว เธอไม่จะสงสัยกับอีกาขึ้นหัว ไม่คิดสงสัยเลยยังไง อีกาขึ้นหัวเธอเธอยังไม่สงสัยเลย เธอเป็นบ้าอะไรกัน ไม่คิดจะ เธอเป็นไก่ ท่านผู้ชม ถ้าตาถั่วขึ้นมานะ ผมถ้าถ้าข้าพเจ้า เออหรือว่า อะไรวะเนี่ย เอายกเลิกก่อนเออเนี่ยเดี๋ยวก่อน อีส อืม ยังยังไม่วะ จะเจอคนเดียวแล้วนี่ ไปไหน จะไปไหน ไม่เปิดประตูเหรอ หรือว่ามันจะผลอย่างนั้นเหรอ ฉันรู้นะ ฉันเห็นอีกาขึ้นหัว เออเราเปิดประตูเหรอ เปิดประตูทำไม เพื่ออะไร ยังไงก็เสมออยู่แล้วนี่ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็อยู่แถวนี้ไหม อ๋ออยู่ใกล้มากเลย ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็จะจบ เรามีอะไรสั่งเสียกันนักบวชหญิง ไม่ต้องสั่งเสียหรอก บอกกับเร็วว่าราเกิด เราจะไปด้วยกันและเราจะร้องหนไปด้วยกันนะ กินเตอกันก็แข่งเกินไปลงดีกว่าเดี๋ยวติดเด็กเกษตรไป นั่นมันเครื่องแต่งกาย ตัวนี้ตัวนี้ ดิ แต่ว่าไม่เอาดีกว่าเล่นตัวไหนเดี๋ยวก็จะเลือกตัวไหนก็ดีนะ ท่านผู้ชมเม้นด้วยนะสำหรับผมเนี่ย ถนัดตัวไหนสำหรับสายปั่นกับสายจุกสายจุกหรือสายปั่นอันไหนก็ได้อันไหนเหมาะที่สุดไม่ต้องบอกชื่อของมัน ไม่ได้บอกแบบไม่ได้ตัวเนี้ยชื่อนายอีฟบอกแค่ว่ามันเป็นนักโทษคนเฝ้าสุสานที่มันบอกชื่อตรงเนี้ยสาวกอะไรอย่างงี้ แล้วก็ ขอขอตัวผู้รอดชีวิตดีกว่าถ้าฆาตกรก็บอกด้วยเดี๋ยวซื้อไอ้นั่นก่อน Survivor ก่อนค่อยไอ้ Hunter ก็มาคอมเมนต์ข้างล่างคลิปได้เลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยอย่าคอมอย่าลืมคอมเมนต์ตัวละครแนะนำให้ผมด้วยก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ ไปละ ไปแล้วนะครับผม
Tear the whole place down. Taking over, yeah, we taking over the game. Yeah, we taking over.